สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมากินอะไรล่ะ
อัน
ตำมั่วค่ะ
ยำ ยำมั่วทะเลค่ะ
มาทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
เนี่ย
เริ่มเลยนะคะ โอเค
เอาไปสอน
กินอะไรดีก่อน
ไปสอน
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อค่ะ จากสาวอุบลเด้อค่ะ เด้อวันนี้ผ้า
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
นอกับป้ามา
ดังก็สิดังญ้อนใจ
กินตำปลาทะเลเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวเรื่องย้อนแน่ใจดีนะ
อามากินกับกันเด้อค่ะเด้อโอ้
ญาติกันกินในบ้านนี่
อิหยังล่ะบัดนี้
แม่กุ้ง
สมาแซ่บแต่
โอ้ยเป็นหยังล่ะบัดนี้
สมาแซ่บแต่พ่อได้กินก็ได้กินก็แซ่บไปได้ค่ะนี่
เอ้ยกุ้งสด
เอานี่ก่อนนะกันนะหมวด
อืม
มึงได้รู้
อุ้ยสมาแซ่บแต่ค่ะ
เขาก็เฮ็ดจังสี่ตัวเท่านี้
อืม
ไปซื้อทางไหนล่ะแม่
กุ้งนี่ค่ะนี่กุ้งแต่ตัวเล็กอร่อยนะคะกรอบดีค่ะ
อืมค่ะ
กินไปสี
ฟัง
อืม
หันมาพี่มึงกินเลย
แซ่บได้หลายมามามากินน้ำกันนะจ้าเด้อ
ใช้มือนะคะขอโทษนะคะ
อืม
กลัวไม่ทัน
จังแซ่บใส่มือ
อืมสุดยอดค่ะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อแซ่บๆน้ำกันนะจ้า
ว่าบ่เป็นแบบคุณไม่จะกินก็กิน
อืมศิลปะน้ำป่า
ตาย
อันนี้จะอมนะคะบ้านเราเรียกผักขะนะคะ
ผักกะ
สิยำแรกอยู่บ่หะ
อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากเลยสุดยอด
ได้บ่บ่ขึ้นได้บ่
ได้หามหยัง
แซ่บหลาย
นุ่นมึงเฮ็ดสีผมใหม่บ่นุ่น
อืมไม่เลย
เอาสีเขียวมาเฮ็ดนะเว้ย
เอาปุ่นเสร็จ
ห้าร้อยสาวเดียวบ่ได้กินกูมืดละ
ไม่มีน้ำเลย
อย่าเปิงอย่าเปิงคำไง
มันบริบาลแม่นบ่ต้องหาเขาบ่เกี่ยวกับของพยคน
ฮะ
อืม
บ่เขาเลย
อร่อยมากค่ะ
พอ
มึงมันไปนะว่า
พอ
แซ่บแซ่บ
หาที่แท้อยู่
เอาแหวน
มา
เอาแหวนมาขายให้จำแต่ยังมาปล่อยอยู่แต่มาเดี๋ยวของเจ้าเต็มยังรูปไปอีกหึ
มึงจัก นุ่น นุ่น มึงมึงมึงจักว่าว่ารถกูน่ะจอดเข้าไปมันขึ้นจอดอยู่ร้านเนี่ยย่างจอดอยู่ร้านเนี่ยย่างสตาร์ทบ่ติด
รถเจ้า
อืม
อืม
กระป๋อมว่าสิเปลี่ยนให้บ่มีเงินไปบ่กระป๋อมเดียวนี่สี่ร้อยมันสิเอา
โอ้จะแม่นแซ่บ
น้อง
สี่ร้อย
หมายถึงว่ามันตายหรือเขาเอาไปหรือจะ
ๆกินผักด้วยดิ
แบตเบิด
ไง
ผักนี้มี
โอ้ยของของข่อยนี่
เห็นมาขาย
วิตามินนะคะ
ข่อยว่ามันแบตเบิดเนาะสตาร์ทบ่ติด
กินแล้วตาสวยนะคะตาสวยมากๆเห็นไหมตาพี่สวยไหมคะ
รถคัน
เนี่ย
สวย
ไปเที่ยวบักเป๋ไป
สวยมากค่ะ
หัวเทีย
พาเคียงเบิ่งแล้ว อันแหวน
เทียงนอก แขนหัก
แหวนหักแล้วก็น้ำมันเกียงเบิดเจี๊ยบมันได้พาเกียงแบบ
น้ำมันเครื่องนี่
น้ำมันแค่เดียวนิดเดียว
แซ่บแซ่บค่ะ
พันสองที่มันเอาข่อย
วาย
แหวนแหวนหัก
บักเป้เอาพันสองมัน
อุ้ยนั่งไม่ถนัดค่ะ
โอ้ก็มันถือกันยังว่าข่อยว่ามันดีแล้วมันเอาข่อยซ้ำนี่น่ะ
หลายคน
กูไป
ปกติเขามันว่าสองพันได้นี่มันว่า
ปีใหม่มือ สองพันแปดบางก่อนปีใหม่
อืมสุดยอดเลย
บุ้ยผุนเอ้ย
อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อืม
หอยแครง
อืม
หอยแครงมาค่อยไง
กุ้งสุกก็มีนะคะลวกลวกเดี๋ยวลวกนานนะคะ
มันอยู่สุก
น้ำเดือดทิ้งลงก็ขึ้นพูดไทยก็ไม่ชัดนะคะคลิปแรกนะคะ
อืม
อย่าลืมติดตามนะคะ
อืม
เอ้า
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
รอดไปยังหันหัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก็บ่ยางไปสิ
เจ้าผู้ไปออกไป
กินแล้วตาหวานนะคะเนี่ยตาหวานมากเลยค่ะ
เป็นเพื่อนนั่นสวนเขา
หน่อยเลย
เหยียบตีนใหญ่ใสใหญ่เส
เอากูบ่ไปเทียดิ กูบ่ไปเทียดิ
สุดยอดเลย
กูบ่ประทับใจกูกูบ่ออกไป
บอก
เขาตีกันอยู่ว่าขึ้น
เขาแหงเขาบอกว่าเออ
ใหญ่ไหมใหญ่
อยู่
กูหลอด
ไหมมัน
บอกเขา
ดูสิคะหอยแครงตัวใหญ่ๆอะมองก็ไม่
อืม
ว่าจะไปบ่
เห็นเนี่ย
เออบ่กิน
ไปสเตะ
อืม
สั่งให้กูไปกูบ่ไป
ยายใจ
อร่อยค่ะอร่อย
ต้องมาเอิ้นกูโดยตัวเองกูเป็นคนมีศักดิ์ศรี
เม็ดมะขาม
อร่อยมากเลย
ดาบสาวว่าเขาตีกันว่าซั่นเราว่า
ไป
อืม
ใส่อยู่ใส่
ขายเลข
ยก
โอ้ยตีกับยาหัวปอดมันพวกข่อยไปเบิ่งลูกข่อยตีมวยอยู่อัน
ได้เป็นกล่อง
หน้าตาล แบกน้ำหนักเขาสามโล
ตายแล้วเนาะ
ชนะ
อืม
อีนุ่นข่อย
ใส่ซอสบ่แซ่บดอกใส่
ยอด
โทรศัพท์กูแม่อันนั้นไปกูไป
มือเอามันแซ่บ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันไล่สดกูเลยเฮ็ดบ่เป็น
อืมมี
หมูยอ
หมูยอด้วย
มันละ เป็นมันโทรศัพท์บ่ดีมันไล่สดมัน
อร่อยค่ะ
เป็นจังไดเป็นผู้เปิด
ว้าย
ตำเองนะคะ
ใส่ใส่ตัวใดตัวบักกัดอีอันนั้นน้อยๆอยู่ว่านกัดอีจิจิ มันกัดอี
โอ้ยแซ่บอีหลีเว้ย
หมายาจีด
อย่าลืมติดตามนะคะ
เขากัด ตอนนี้มันบ่กัดดอกนี่ม่วน
เฒ่าเอ้ย
มันกุ้งตัวใหญ่ อืม
สวัสดีค่ะ ไปก่อนเพื่อนแล้วอิ่ม
โอ้ยแก่ตัวนี้หัก
อืม
บ่อยาก
แต่ผู้บ่กินบ่เป็นตาแซ่บ
คนหลายเห็นบ่ถนัด
กล่องเขาคือสัตว์
ไม่กุ้ง กุ้งสดก็มี
ติดแงกแงกแงก
เผ็ดกับเผ็ดบัดเนี่ย
กินคืนย่อยอาหารก่อน
ครับ
โอ้ย คือนานพ่อแท้ อุ้ยใหญ่ตุย มาตีกูผูกแขนเถอะ
ยามใดมีแต่เมียฝรั่งมาปาด
ผักขา
เจ๊
ขอยเห็นอยู่หูเจ้า
อีอันนั้นบ่เมียเก่าบักกันนั่นบ่
อีโออืมมาเอายามใดมันมามัน
เมียเก่าบักอัน
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
ก็มาเอายามใดมันมามันก็มาเอาแต่เงินพุ่นมันขึ้นกับแสนกว่าผมมันไหลนี่
แม่น
มันมันมันกินพวกเงินได้หลายเรื่อง
เผ็ดหลาย
พวกนี้
เลย มึงอย่านั่งอึกปึ่งปึ่งอยู่หลายแข่งเลย
เดี๋ยว
มึงได้ใส่ใส่กระโดด
กูว่าว่ากูสิ
ไปแล้วพุ่นหนึง
ไปด้วย
เกี่ยวมือกูมันกูสิจะมัน
ข้าผูกแขนเออ
กู
ป้าไปแล้วเผ็ดแล้ว
ได้จัก
กูสิเกี่ยวมือสองร้อยนะเกี่ยวมือก็จะบ่แม่น
ข้าผูกแขน
กินคำใหญ่หลาย
เสียค่านั้นนี่อีกเอารถคืนรถอิหยัง
โอ้เขา เขา
กูให้มึงสี่สิบบาทกูเห็น
รถก็บ่ได้จ่ายเงินพร้อมเนาะ
เขาสิบหาบ่เขาจะ
เขาอันสิบสอง
มึงคือบ่ซื้อกิน
เออกะเกี่ยวของข่อยเขาสิบหาข่อยก็สิเกี่ยวคือกัน
บ่รถรถผู้ใดบ่แม่นไว้ละห้าร้อยบ่เดียว
คันเขาเจ้าลงสีเปิดขายข่อยสิเกี่ยวเลยนี่
โอ้ยบ่เขาเกี่ยวอะไรนี่
นายเช่าบ่
มึงแห้งดังเขาบ่
บ่แม่นลงสีบ่ทันได้
ปิดซะ
หน้าไผหน้าไผ
เปิด
หน้าบักแอนั่นเด้
มันจะหานาที
เขาก็
หน้าอีแปรนั่น
เขาก็เกี่ยวเบิดหลาอย่างนี้
โอ้เกี่ยวอยู่เทิงหันบ่
เออ
เจ้าคือบ่บอกอีเนี่ยลุงนั่น
ลุงใส่
เอี้ยลุงนั่น ลุงเฮ็ดหน้าลุงหนูน่ะ
โอ้ยอันลุงอันอัน
อ้าว
ใส่กระเป๋า
ลุงใส่
ไปเนี่ย
ลุงเฮ็ดหน้า
ของเงี้ยนเขาบ่อยู่
โอ้เฮ็ดได้
บ้านเนี่ย
เป็นพ่อใหญ่หนู
อื้อ
รถอุ้มนี่อันของเขา
เออ
เป็นรถอุ้ม
แล้วก็มีรถอันนี้ข่อยบ่มีเบอร์แต่ว่าข่อยก็ออกเมื่อหน้าดูอยู่
แม่นเบิด สียากสีซ่าหลาย
เจ้าสิเกี่ยวแล้วก็อยู่หน้า
กูสิเกี่ยวเดี๋ยวนี้ แล้วกูออกไปหามันอยู่หน้าเนี่ย
โอ้ออกไปหาที่ล่ะ ออกไปหาแล้วลูก น้ำจนมันเนี่ยมันช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย
เมียไปใส่
กินแล้วน่ะปะปะ
ขั้นหนึ่ง
ฮะ
ขั้นหนึ่งก็เกี่ยวเขาบอก
ข่อยจอง
เป๊ะอยู่นี่
ไว้
มันกินน้ำเจ้าไปไปอีมิวอยู่น้ำเจ้า
ข่อยว่าข่อยสิอันนั่น
อีแก้มนี่
เท่าไหร่ซื้อซื้อของกากากที่ไหน
ไปบ่มีเจ้าของเขาบ่ยากเนี่ยนี่นี่ไป บ่ยาก
อีหยังนู่น
บอกม่วนไปหน้า
มีบ่ย่ำเช้าบาท บอก
เฮ้ย
เขาแยกให้เลยบ่ เอาพูดกินไม่กินน่ะตายอยู่ผู้เดียว
เผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ด ไปแล้วค่ะ สู่บ่ไหว เผ็ดหลาย
ไปถึงเมื่อแล้วเขาเขาก็บ่ลงอีจูนก็อีเมื่อยครูสิได้เงินบ่ลงได้เงินร้อยเดียว พวกอื่นเขาเจ้าพวกอยู่ใน นี่เขาเจ้าได้เงินแล้วพวกบ้านทำพระเวนพวกไข่อยู่บน ไข่เพชรอีหลีเขาได้แล้วเขาลงอีจูนเนาะคอยบ่จักเล่นที่ทั้งไปไล่สดทั้งค่านั่นนี่ เอาเงินไปว่างไว้แล้วพันละพัน
อื ม
เมื่อพันหนึ่งพันหนึ่งเมื่อยังนอกเขาอีกน้องอีจูนอยู่ไข่ นอกเขาสองคนบอกไม้ไผ่กับนอกบอกไม้หน่อยอยู่ใน เห็นบ่ นี่เด็กจูนก็มันว่า มันได้สอบมันนอก มันได้สอบ นอกเขา มันเด็กมันนักเขาสามมือ สูง
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ใส่สิ
อีหนานี่ถือเป็นนั่งสมาธิที่เราบอกเขาแบบลูกอย่าคนมันงามเนาะอีปอยเนาะ
เออ
อีปอยงามเนาะ
โอ้ย แย่เป็น
อีนุ่นไม่กินอย่างนี้นุ่น
ยี่สิบบาท ผมมีทุกอย่างบ่
นี่สี่สี่สิบบ่ซ้ำนี่ ใส่นั่นบ่สามห่อ
ผู้ใดเฮ็ด
อุ้ยอีกี่ย่ำมันมันคุ้มไม่ดอกเพราะว่ามัน
อืมเผ็ดหลาย อืม
โอ้ยเสียหลายกับปลาเล็กน้อยแล้วจุ๋ม
เอามา
กูเอากับมึงก่อน
เฮ็ด เฮ็ดหลายไม่หลาย
สามร้อยแล้ว
กินผู้เดียวบาท
อืม เผ็ดได้จนน้ำตาไหล
ฮะฮะฮะ
แย่งกันแย่งผู้สาวกัน
อืมเผ็ดหลาย เครื่องเผ็ด เครื่องหอมเครื่องน้ำตาสิไหล
เฮ็ดได้
พ้อกันแค่นี้เด้อค่ะเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอุบลเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า เฮ้ย เผ็ดเผ็ดหลาย